สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้จ๋าไปร้านเอเชียมานะคะ จ๋าไปร้านไทยมาค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าจ๋าซื้ออะไรมาได้บ้าง จ๋าไปซื้อของที่มันขาดในตู้นะคะ หมดไปหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดยูโรค่ะ ราวๆ สี่พัน กว่าบาทเนาะ อันดับแรกเลยจ๋าก็ได้ปลานิลมานะคะจ๋าซื้อมาสองตัว ตัวก็ไม่แพงมากนะคะเพื่อนๆ สองตัวก็ประมาณเจ็ดยูโรเก้าสิบสองกว่า ตัวเล็กกับตัวใหญ่ ปลานิลนี้จ๋าก็อยากกินต้มยำนะคะจ๋าก็เลยซื้อมาไว้ เผื่ออยากกินก็เอามาทำกินได้เลย อันนี้ก็จะเป็นหนวดปลาหมึกนะคะ ถุงใหญ่ ห้าร้อยกรัม เจ็ดยูโรห้าสิบเซนต์นะคะเพื่อนๆ หนวดปลาหมึกจ๋าก็จะเอามาลวกจิ้มแล้วก็ตำซั่วแล้วก็กินกับส้มตำนะคะ อร่อยค่ะ อันนี้เลยกุ้งฝอยนี่ชอบที่สุดเลยนะคะ จ๋าจะเอามาทอดใส่ไข่ กุ้งฝอยนี่ก็อยู่ที่ ห้ายูโรห้าสิบนะคะ ก็ไม่แพงมาก ต่อไปอันนี้คือเด็ดเลยนะคะ ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลาถุงใหญ่ ห้าร้อยกรัมนะคะเพื่อนๆ ถุงละหกยูโรเก้าสิบเซนต์ ลูกชิ้นปลานี่อร่อยมากๆเลยนะคะ จะเอามาทำก๋วยเตี๋ยวแล้วก็บางทีก็ลวกจิ้มน้ำจิ้มนะคะ อร่อยมากๆเลย เนื้อปลาล้วนๆเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นเล็กนะคะ อันนี้จะเอาทำขนมจีนนะคะ ลูกชิ้นแต้จิ๋ว อันนี้ก็อร่อย ลูกชิ้นปลาเนื้อล้วนๆเลย จ๋าก็เอามาสองถุง ถุงละสามยูโรเก้าสิบเซนต์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นผัดไทยแบบสำเร็จรูปเลยนะคะ คือไม่ต้องปรุงอะไรเลย เขามีสำเร็จมาในถุง เอาผัดกินได้เลยค่ะ สำหรับคนที่ทำไม่เป็น แล้วก็ปรุงไม่อร่อย และนี่ก็คือหน่อไม้ในน้ำย่านางนะคะ จะเอามาสองกระป๋อง อันนี้ก็คือใส่ผสมมาในน้ำย่านางเลยนะคะ กระป๋องละสามยูโรเจ็ดสิบห้า จ๋าก็เอามาสองกระป๋อง อันนี้คือขาดไม่ได้เลย จ๋าก็ชอบเอามาทำซุป แล้วก็แกงเห็ด แกงทุกอย่างเลยค่ะ และนี่ก็คือปลากระป๋องนะคะ เวลาที่เราคิดเมนูไม่ออก เราก็เอามายำ เอามาแกงใส่วุ้นเส้นก็อร่อยนะคะ จะเอามาสี่กระป๋อง ก็กระป๋องละหนึ่งยูโรหกสิบเซนต์นะคะเพื่อนๆ ส่วนนี้ก็คือมาม่าเส้นเล็กนะคะ เป็นมาม่าที่จ๋าชอบอีกรสหนึ่งนะคะ ไปตอนไหนจ๋าก็ซื้อมาทุกทีเลย เพราะว่ามันง่ายแล้วก็สะดวก เราเอาลูกชิ้นและผักใส่ได้เลย แล้วก็ปรุงค่ะ กระเทียมดอง กระเทียมดองนี่คือจะขาดบ้านไม่ได้เหมือนกันค่ะเพื่อนๆ คือเวลายำ เวลาเราต้มก๋วยเตี๋ยว เราก็เอากระเทียมดองมาใส่ จะทำให้น้ำซุปกลมกล่อมและหวานขึ้นค่ะ กระเทียมดองจ๋าก็เอามาสองขวด ขวดละสามยูโรเก้าสิบห้าเซนต์นะคะ ก็เป็นอะไรที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กแบบแห้งนะคะจ๋าซื้อมาหนึ่งถุง สามยูโร สี่ร้อยกรัมค่ะเพื่อนๆ ไม่แพง อันนี้เลยผักคะน้า จ๋าซื้อมากรัมหนึ่งนะคะ สองร้อยห้าสิบกรัม สี่ยูโรนะคะ ผักที่นี่หายากมาก จ๋าไปวันนี้ไม่ค่อยมีผักเลยนะคะ มีแค่คะน้าแล้วก็ผักชีแล้วก็พวกต้นหอม มะละกอ แต่จ๋าไม่ได้ซื้อมานะคะ มะละกอวันนี้ อันนี้คือของโปรดลูกสาวนะคะ ซื้อมาให้นางสองห่อ สองจุดเก้าห้า ยูโร อันนี้ก็ขาดบ้านไม่ได้เช่นกัน เส้นขนมจีน จ๋าชอบยี่ห้อตากุหลาบนี้นะคะ เส้นมันจะเล็กเหนียวนุ่มอร่อย เส้นขนมจีนจ๋าก็มีเยอะนะคะทุกคน จ๋าไปเอามาเพิ่มอีกสองห่อ สองยูโรกว่า สองห่อก็ห้ายูโรห้าสิบ อันนี้ก็คือข้าว ข้าวหอมมะลิชนิดพิเศษนะคะ สิบกิโล สามสิบสองยูโรค่ะเพื่อนๆ ข้าวมะลินี่จะหอมอร่อยมากๆเลยนะคะ จ๋าก็ชอบซื้อมาตุนไว้เยอะเลยเหมือนกันที่บ้าน อันนี้คือของที่ได้มานะคะ ปกติจ๋าก็จะไม่ไปบ่อย เวลาไปก็เมื่อของในตู้มันขาด แล้วก็เวลาเราอยากกินอะไรเราก็ไปซื้อนะคะเพื่อนๆ ร้านไทยก็อยู่ไม่ไกล ตอนนี้จ๋าก็ต้มมาม่าเส้นเล็กน้ำใสที่จ๋าซื้อมานะคะเพื่อนๆ จ๋าก็แค่ปรุงแล้วก็เอาลูกชิ้นเอาผักใส่ มาค่ะเพื่อนๆ อร่อยมากๆเลยค่ะ